ข้อมูลชุดหนึ่งเป็นดังนี้คือ สี่ แปด สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ เราใช้สูตรหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซึ่งมีสูตรอยู่ว่า เอส ดี เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n เดี๋ยวเรามาหา x bar กันก่อน สูตรในการหา x bar เนี่ย x bar มีสูตรอยู่ว่า sigma xi หารด้วย n sigma xi คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด เราก็นำข้อมูลทั้งห้าจำนวนเอามาบวกกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลคือหารด้วยห้า เราจะได้ว่า x bar เท่ากับสิบ หลังจากนั้นเราก็ไปหา sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ เอส ดี ก็จะเท่ากับ square root เจ็ดสิบส่วนห้า หรือ square root สิบสี่ ดังนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับ root สิบสี่ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ